มาบิ๊กสระแก้วครับ
ว่าไง
เทาแลมโบหน่อยพี่
เอาแบบรวดเดียวเลยแล้วกันนะ
เอาแบบว่าดูหลายๆคันน่ะผมไม่ชอบแบบว่าพี่ขอดู
ทีเดียว
หนึ่งจุดเก้า เทาแลมโบเข้ามาเลยที่เต็นท์มีเป็นร้อย
เออ
พอมาถึงมีคันเดียวเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาผมอยากได้มีเยอะๆเออ
เออ กูตามมาตั้งไกล เอาเอาวันนี้เดี๋ยวพารีวิวหลายๆคันเลย ไม่รู้ว่าบนโชว์รูมมีกี่คันไม่รู้ เอาคันนี้ก่อน
เอาคันนี้เป็นสีเทาแลมโบเครื่อง สามพัน ป่ะคันนี้น่าจะเครื่อง สามพัน นะ
อันนี้อะไรเครื่องสามพันนะ โอ้โคตรใหม่
ไม่ หกพัน โลแน่เลยคันนี้
เอาเปิดเครื่องหน่อย
จริง หกพันหกร้อย โล
เขาได้เขาได้วิ่งไหมนี่
ออกมาสามเดือน
นี่ หกพันหกร้อย โล สภาพกิฟ
โอ้โห
อย่างสวย
ใครที่มีสีเทาแลมโบและอยากจะปล่อยไปที่อื่นไม่ได้ราคาติดต่อหาบิ๊กสระแก้ว
มาที่บิ๊กสระแก้ว ได้ราคาเท่ากัน
ได้ราคาน้อยกว่าที่อื่นอีก
เออ ไปเรื่อย
<laughs> พูดเล่น
อ่ะใครอยากได้ราคาดีทักมาหาบิ๊กนะเดี๋ยวยังไงให้ราคาดีๆแน่นอน
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นไอ้เครื่องสามพัน
มา อ่า
ปีละประมาณยี่สิบสองป่ะ
ยี่สิบสามเลย
ยี่สิบสามเลยโอ้โหอย่างใหม่
ใช่ จดยี่สิบสามไม่หกพันโล
อ่ะหรือใครอยากได้ตัวที่แบบว่ามี option เพิ่มหน่อย เป็นตัว L นะคันนี้
ล้อทีสามเจ็ด แอล ดี เอ ยางยีราฟ
มีท่อซิ่งด้วยใบหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวคันนี้ไม่เท่าไหร่เนี่ย
สีนี่รู้สึกว่ามันจะขายดีกว่าสีขาวด้วยพี่
เทาแลมโบคันนี้ไม่สี่หมื่น อ่ะเปิดห้องเครื่องหน่อย
ช่วงหลังๆนั่นสีขาวแบบว่าขายดีกินขาด
อ่า
หลังๆนี้เทาแลมโบนี่ เริ่มจะมาแล้ว ขายดีกว่าสีขาวอีก
คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า น็อตเดิมฝาเดิมทุกอย่างเดิม
ขาหน้าเดิม
แต่มีอย่างเดียวที่ไม่เดิม
ยังไงครับ
เจ้าของ
อ๋อเจ้าของกันได้เปลี่ยนใหม่
เพราะว่าเป็นเจ้าของใหม่แล้วนะใครมาซื้อก็มาซื้อนะครับคนนี้คันนี้
แต่คนขายก็ยังคนเดิมอยู่นะครับ
ใช่ เอาต่อไป
สโลแกนนะ
หรือ
คนหล่อคนเดิมคนดี
อะไรนะ
ก็ซิ่ง
คนหล่อคนเดิมคนดีเกษมรถซิ่งโอ้ ฟังแล้วปวดหัว อ่ะต่อไปใครอยากได้เดิมๆเลยจากโรงงานเราก็มีคันนี้คันนี้หนึ่งจุดเก้าป่ะ
อ่า
มันก็สีเดิมโพด
น่าจะ ล่อล่อ ล่อกระทะครับพี่น้อง
เอาบางคนเขาอยากได้เดิมๆเลย ไม่ต้องแต่งไม่ต้องศัลยกรรม อันนี้ปียี่สิบสอง อันนี้ก็เครื่องสามพันเหมือนกัน กิบกริบกิบกริบ
เดี๋ยวนี้มันคนไม่ได้สนแล้วว่าเครื่อง สามพัน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ว่าจะเทาแลมโบนี่ก็แย่งกันแล้วพี่
อ่า
ไม่ได้สนแล้วว่าเครื่องพันเก้าหรือเครื่องสามพันนะว่าแต่ไม่น้อยรถสวย
อ่า
สีเทาแลมโบนะซื้อเลย
คือไม่น้อยแล้วสวยไม่เท่าไหร่แต่เขาอยากซื้อกับบิ๊กสระแก้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ
หลังๆมานะเฮ้ยลืมเล่าวันก่อนไปเชียงใหม่
อ่า
คือไปเดินห้างใช่ป่ะแล้วก็มีคนเดินตามกู
อ่า
มีคนเดินตามกู กูว่าเออตอนแรกก็ไม่อะไรสักพัก เออพี่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ ผม เอฟ ซี โอ้โหมาอยู่กี่วันกูก็เออสวัสดีกูเลยต้องกูเลยสวัสดีเขากูไม่รู้ไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ว่าแบบเอ้ยกูไปอะไรเขาหรือเปล่าหรือไป
นึกว่าเขาจะอุ้มซะแล้ว
เออตกใจเลยแต่แต่ก็ดีใจนะเอางี้ถ้าเกิดใครเจอผมอะทักเลย
เออ ทักได้ตลอด
เออบิ๊กสระแก้วเปล่าเออ
อ่า
เดินกูจะเดินกู
ไม่ต้องน้ำด้อมมองผมกลัวใช่ไหม
เออ กูก็ไม่รู้ว่ายังไงไงเห็นเดินมาสักพักแล้วเออก็น่ารักดี
อ่า
นะเออกูแบบ
เจอใครข้างนอกก็ทักทายได้ถ่ายรูปได้ปกตินะครับ
ทักได้เลย แต่ถ้าเกิดไปเจอคนอื่นแล้วทักผิดนี่รับผิดชอบไม่ได้แล้ว เอาต่อไป X Series เทาแลมโบ
โอ้โห
อันนี้ก็เดิมๆเลยไม่ได้แต่งอะไร
สี่ประตูยอดฮิตยอดนิยม
แต่ถ้าเกิดเป็นผมผมซื้อ X Series ว่ะ
ทำไมพี่
มันเท่
อ๋อ <laughs>
คือภายในดำแล้วก็ขีบแดงเท่หลังคาดำด้วย ภาย
สวยงาม
ภายในดำมันขับแล้วรู้สึกว่ามันเงียบสงบดีไม่เหมือนแบบภายในสีครีม แต่ผมเปิดห้องเครื่องให้ ให้ลูกค้าดูหน่อยว่าสวยจริงเปล่า
ปีน่าจะยี่สิบสองยี่สิบสาม
กระจังนี้นะยี่สิบสองยี่สิบสามแล้ว ถ้าเกิดเทาแลมโบไม่ต่ำกว่ายี่สิบสองหรอก
เดิมสนิท ฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดเลย
เออ อ๋อนี่ยี่สิบสามเลยคันนี้
สวยงาม หมดหรือยัง หรือว่ายังไม่หมดอยู่แค่นี้
อ่ะ อ่ะอีกคันหนึ่ง
<laughs> ยัง ยังไม่หมดอีก
อันนี้ตัวอะไรตัว L ป่ะ
L ตัวใหม่ล่าสุดเลย
ตัว L นี่ล่าสุดอันนี้ที่จอดเฉพาะบนโชว์รูมนะ
อ่า
เออ
หน้าสองพันยี่สิบสี่เออ ใช่ หน้าสองพันยี่สิบสี่เลยคันนี้
อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยเหรอ
ใหม่ล่าสุดเลย
โอ้โห
<laughs>
มาได้ไงตัวนี้
ชนป้ายแดง
อันนี้นี่ชนป้ายแดงเลยครับวันนี้ ใหม่ล่าสุด
รถใหม่แปดแสนวันนี้ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน
เออ
รถใหม่แปดแสนนะคันนี้นะ
แปดแสนเลยเหรอ
แปดแคปตัวเตี้ยอยู่นี่แปดหมดแล้ว
โหแพงจังวะ
<laughs> มันไม่มีแล้วห้าหกสมัยเก่าไม่มีแล้ว
จริงดิ อ่ะอันนี้นะใหม่ๆเลย
<laughs>
นี่ยังไม่หมดนะ
มีอีกเหรอ
ไปเดินดูข้างล่างหน่อย แค่เรายืนบนข้างบนแล้วก็แพนกล้องเฉยๆ
<laughs> โอ้โห สีเทาแลมโบเนี่ยนะ
เออ
เออ มีอีกด้วย
นู่นมีอยู่สองสามคันนู่น
สี่ประตู เอส ดี เอ
มีสี่ประตู ตรงกลางมีแคบอีก
มีแคปตัวสูง
นู่นนู่นแคบตัวนู่น
สี่ประตูตัวสูงหมดนะ
มีข้างหลังอีก
เดี๋ยวต้องสั่งสั่งสี่ประตูตัวสูงมาอีก
เพียบ ใช่ใช่ โหเยอะเยอะมาก อ่ะโอเค ใครสนใจ Isuzu D-Max สีเทาแลมโบ
อ่ะ
หรือจะเป็นสีอื่น
อ่ะ
เราก็มีให้เลือกกันให้เลือกให้ชมค่อนข้างเยอะ ฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับ สวัสดีครับ